สวัสดีครับ เหรียญที่เห็นนี่คือเหรียญ2เพนนี ปี 1998 นะครับของสหราชอาณาจักร นะครับ ข้อมูลของเหรียญเนี่ย ประเทศที่ผลิตคือสหราชอาณาจักร ปีที่ผลิตคือ 1998 เหรียญนี้มีมูลค่า2เพนนี เท่ากับ 0.02 ปอนด์สเตอร์ลิง นะครับ โลหะที่ใช้ผลิตเนี่ยคือเหล็กกล้าเคลือบทองแดง ขอบมีลักษณะเรียบ ขอบวงมีลายจุดไข่ปลา ล้อมรอบทั้งด้านหน้าด้านหลัง นะครับด้านหน้าของเหรียญเนี่ยมี พระบรมสาทิสลักษณ์นะครับของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2ในฉลองพระองค์แบบมีมงกุฎ ซึ่งเป็นแบบที่ใช้สำหรับ เหรียญตั้งแต่อายุมากขึ้นนะครับ ข้อความรอบเหรียญเนี่ยข้อความเป็นภาษาละตินย่อ นะครับซึ่งเป็นคำประกาศพระราชอำนาจและปีที่ผลิตนะครับคือปี 1998 ส่วนด้านหลังของเหรียญเนี่ย เป็นสัญลักษณ์กลางนะครับคือตาสัญลักษณ์ของ เจ้าชายแห่งเวลส์นะครับซึ่งประกอบด้วย ขนนกกระจอกเทศ3เส้น นะครับที่เห็นเป็นขนๆนั่นคือขนนกกระจอกเทศ3เส้นนะครับผม แล้วก็มงกุฎ แล้วมาถึงมูลค่าแลกเปลี่ยนนะครับในปัจจุบัน นะครับและมูลค่าสำหรับนักสะสม สำหรับมูลค่าแลกเปลี่ยนในปัจจุบันเนี่ยมูลค่าหน้าเหรียญคือ 0.02 ปอนด์สเตอร์ลิง การประมาณค่าเงินบาทนะครับมูลค่าที่ใช้จ่ายได้จริงตามหน้าเหรียญเนี่ย จะเทียบเท่ากับเงินไทยประมาณ1บาท นะครับคือประมาณนะครับจะอยู่ที่การเปลี่ยนแปลงตามอัตราแลกเปลี่ยน ในแต่ละวันนะครับผม สำหรับข้อมูลของ นักสะสมเนี่ยเหรียญ2เพนนีปี 1998 มีการผลิตใน จำนวนมากนะครับ กว่า115ล้านเหรียญ สภาพทั่วไปคือใช้แล้ว เหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วและ ไม่มีข้อผิดพลาดนะครับใดๆในการผลิต มักจะมีมูลค่าสำหรับนักสะสมที่ไม่สูงนะครับหรืออาจมีมูลค่าเพียงเล็กน้อย ในตลาดซื้อขายเหรียญนะครับ ถ้าจะพูดถึงก็ตามข้อมูลเนี่ยระบุว่าอาจจะ 1-5 บาทเท่านั้นเองนะครับ นะครับ แต่ผมว่ามันก็น่าจะมากกว่านั้น นะครับ สภาพที่สมบูรณ์เนี่ย เหรียญที่ไม่เคยผ่านการใช้งานเลยเนี่ยหรืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาก อาจมีมูลค่า สูงกว่าหน้าเหรียญพอสมควรนะครับ คือหลัก 10 บาทขึ้นไปนะครับ หรืออาจจะเป็นหลักร้อยก็ อยู่ที่ผู้สนใจนะครับ อันนี้คือจะเอาผู้สนใจเป็นหลัก นะครับ ถ้าเขาต้องการอยากได้เนี่ยอาจจะได้เป็นมูลค่าแพงเลยก็ได้ นะครับ แล้วก็ จากความหายากนะครับ จากความพิเศษ นะครับ หากเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีข้อผิดพลาดในการผลิต โดยระบุข้อความ ด้านหลังนะครับ ซึ่งเกิดการผิดพลาดนะครับ เป็น ผิดแผกจาก เหรียญที่ออกอย่างถูกต้องนะครับ เหรียญนั้นก็จะมีราคาสูงมาก นะครับผม ขอขอบคุณในการเข้ารับชมนะครับ หากข้อมูลนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ พูดผิดพลาดประการใดติดติดขัดขัด ขอประทานอภัยด้วยครับ ขอบคุณที่เข้ารับชมครับ สวัสดีครับ